วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่หลายๆคนรอคอยกันนะครับกับการเทปูนรอบที่สามนะในวันนี้เราจะมาเทในส่วนของคานกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเทปูนกันในช่วงเย็นนะครับในช่วงเช้าเราต้องทำแบบให้เสร็จกันก่อนนะครับแบบการหล่อปูนตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่นะเพราะระยะแบบของเราสูงแค่สี่สิบเซนแล้วก็กว้างแค่ประมาณสามสิบเซนเองนะก็น่าจะใช้เนื้อปูนน้อยกว่าการทำกำแพงนะส่วนระยะการค้ำยันนะครับก็จะสั้นกว่านะฮะคานทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับเราจะเทรวมกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะเทรวมเป็นชิ้นเดียวกับขอบเสาของโครงหน้าต่างด้วยนะครับส่วนเรื่องค่าปูนนะครับเราใช้ค่าปูนเหมือนเดิมนะครับ strength อยู่ที่สามร้อยนะแล้วก็ใส่น้ำยากันซึมลงไปเหมือนเดิมนะแต่ที่จะแตกต่างจากผนังของเรานะครับคือค่า slump นั่นเองรอบนี้ในส่วนของการเทคานนะครับเราจะไม่เอา slump เยอะค่า slump เราจะปล่อยให้คงที่เลยนะฮะตามปริมาตรของค่าปูนใน strength สามร้อยเลยนะครับการเทคานในรอบนี้เราต้องเน้น วาย จี นะฮะเราจะเน้นใช้ วาย จี ปูนทุกจุดเลยนะครับเพื่อให้เกิดความหนาแน่นของปูนให้มากที่สุดนะครับส่วนการทำงานนะครับก็ต้องเดินบนคานแบบนี้ครับชีวิตไม่ตกต่ำดีนะฮะในช่วงเช้าก็ถือว่าได้งานไวพอสมควรนะครับเพราะว่าผมใช้การกอความเร็วเอานะและในวันนี้นะครับผมได้ทำการแก้แบบนะแก้ในส่วนของทางลงตัวบ้านคนที่ติดตามผมตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะครับผมจะเคยบอกว่าทางลงเนี่ยจะเป็นลิฟต์ลงไปใช่ไหมครับโดยใช้ตู้โทรศัพท์ใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับผมได้เปลี่ยนใจแก้แบบใหม่ทั้งหมดเลยในส่วนของพื้นด้านบนนะครับจะต้องมีตัวหนังสือมาซารุนะครับผมก็ได้เพิ่มในส่วนของสว่านลงไปด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่ามาซารุเนี่ยเขาขายอะไรนะฮะเพราะว่าผู้ติดตามเราใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยอยากจะทำให้ผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่ฮะรู้จักมาซารุได้มากขึ้นกว่านี้โดยการที่จะมีโลโก้ของมาซารุเป็นตัวหนังสือนะครับสูงประมาณเมตรยี่สิบนะแล้วก็มีรูปสว่านอยู่เคียงข้างมาซารุนะครับอยู่ด้านขวานะครับตรงรูปสว่านตรงนั้นเลยครับจะเป็นทางลงลงไปบ้านใต้ดินในรอบนี้ผมจะเปลี่ยนใจอีกแล้วครับผมจะไม่ใช้ลิฟต์นะเราจะเดินลงไปโดยใช้บันไดนั่นเองในระหว่างนี้อาจจะดูอธิบายลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ให้ลุงเสือเขาจัดการแบบอยู่นะครับผมก็เลยมาตั้งกล้องถ่ายพนักงานทำงานไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้นะครับผมต้องการสเกลของตัวหนังสือนะครับแล้วก็แบบของเอ่อในเรื่องของสว่านนะฮะว่ามีความสูงขนาดไหนนะครับยึดจากสเกลจริงเลยแต่เมื่อเราลองทำสเกลตามจริงขึ้นมานะครับสว่านเขาสูงถึงประมาณเกือบแปดเมตรเลยนะฮะซึ่งตัวสว่านเนี่ยมีความสูงมากกว่าบ้านต้นไม้หลังที่สองของเราอีกผมก็เลยต้องแก้แบบใหม่นะครับโดยตัดตัวสว่านให้สั้นลงนะครับเพื่อให้ตัวสว่านมันคล้องจองกับตัวหนังสือนั่นเองนะก็ได้วาดแปลนคร่าวๆนะครับแล้วให้ลุงเสือไปแก้แบบใหม่แล้วผมก็ได้เดินมาดูหน้างานครับตอนนี้พี่ไก่เริ่มวางท่อใส่ท่อเข้าไปแล้วนะครับท่อของเราก็จะมีท่อในเรื่องของสายไฟนะครับท่อน้ำนะครับท่อในห้องน้ำแล้วก็ท่อในเอ่อในห้องครัวโดยปกติแล้วส่วนใหญ่น้ำต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมฮะแต่ระบบบ้านใต้ดินของเรานะระบบน้ำทุกอย่างนะครับจะไหลจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงนะฮะซึ่งผลงานจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมแค่คิดแล้วก็อยากทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาไม่ต้องงงนะครับเพราะผมเองก็งงเหมือนกันครับตัดมาดูในส่วนของแบบนะครับให้ลุงเสือแก้แบบใหม่แล้วนะก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ครับผมตัวหนังสือของมาซารุต้องยกลอยขึ้นจากพื้นห้าสิบเซนเพื่อให้ได้ระดับเดียวกับประตูทางลงที่เราจะลงไปบ้านใต้ดินนะส่วนประตูทางลงนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของตัวจับมือของสว่านนั่นเองนะมาถึงตอนนี้แล้วทุกคนน่าจะพอนึกภาพออกนะฮะเห็นไหมครับว่าผมทำงานไปคิดไป เรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแบบแผนไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่จะทำเนาะก็อย่างว่านะครับพวกเราไม่เคยวางแผนมาก่อนไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระตามชื่อช่องเลยนะฮะและในระหว่างที่เรารอนะครับในรถปูนที่จะมาถึงนะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับส่วนไหนที่ยังเสริมได้เราก็เสริมเสริมกันไปครับในเรื่องของโครงไม้นะฮะก็ได้ทำการเสริมเหล็กบ้างนะครับแล้วก็ทำเรื่องของการฉีดน้ำไปด้วยและเมื่อในเวลาห้าโมงครึ่งนะครับรถปูนก็มาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยังถอยเข้าประจำจุดได้ไม่มากนักนะครับก็ติดหล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องใช้เวลาสักพักนึงนะฮะกว่าจะเอาออกมาได้นะครับและในขณะนี้นะครับผมก็ต้องถ่ายไปพากไปด้วยนะครับเพราะว่าจะถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วมานั่งพากทีหลังไม่ทันทุ่มหนึ่งแน่นอนนะจุดที่เราเลือกเทก่อนครับเราเลือกเทของตัวฝั่งซ้ายของตัวบ้านก่อนตอนแรกเรากะว่าจะเทด้านขวาเลยนะครับแต่รางเขาไม่มีนะครับเขามีแค่สองรางครับมันไม่ถึงเนาะเมื่อรถได้ปล่อยปูนลงมานะครับก็ไม่ทันไรนะฮะรางแตกนะครับรางมันหลุดออกจากกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับรอบนี้เราไม่ได้เพิ่มสลัมนะครับปูนมันก็เลยเหนียวก็ต้องทยอยทยอยคอยเขี่ยเอาแบบนี้ฮะและในส่วนที่สำคัญเลยนะครับเราก็ต้องใช้
และ
วาย จี้ตามไปด้วยนะฮะเพราะว่ารอบนี้เนื้อปูนเราค่อนข้างจะเหนียวนะครับเห็นหลายคนบอกมาเลยนะครับว่าถ้าปูนเหนียวเนี่ยใช้ วาย จี้เนี่ยแบบปูนจะแตกยากนะฮะพวกเราก็ยัดแบบว่าไม่เกรงใจเลยนะครับจี้แบบตลอดทุกเม็ดเลยนะฮะอารมณ์แบบว่าเราต้องการให้แน่นมากที่สุดเลยนะครับในช่วงระหว่างเทคานเนี่ยนะครับเพราะถือว่าคานเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะเราก็อาจจะเผื่อทำไว้เผื่อทำชั้นสองชั้นสามต่อไปนะฮะในการเทปูนในวันนี้นะครับก็เหมือนไม่มีอะไรนะเนื่องด้วยที่เราอาจจะมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้ทั้งสองรอบนะครับเรื่องของแบบนะครับที่มีระยะที่แบบสั้นขึ้นนะฮะบวกกับเนื้อปูนที่มีความเข้มข้นด้วยนะครับคือเทไปวายจี้ไปก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะฮะแบบที่เราทำไว้นะครับก็แทบจะไม่มีน้ำปูนไหลออกมาเลยนะครับแบบในการเทปูนในรอบที่สามของคานนะครับค่อนข้างจะแน่นหนามากๆเลยนะพี่ไก่นี่ใช้วายแบบจี้แช่ได้เลยนะครับแต่ในวันนี้นะครับรถปูนมาค่อนข้างจะช้านะฮะพวกเราก็ต้องทำงานกันตอนดึกอีกแล้วนะครับเทปูนทีไรงานดึกทุกรอบเลยนะฮะแต่รอบนี้จะแปลกอย่างนะครับเพราะว่าปูนมันไม่ค่อยไหลนะครับเราก็ต้องขยับไปทีละเมตรทีละเมตรทีละเมตรนะฮะก็จะค่อนข้างเสียเวลาตรงจุดนี้มากพอสมควรเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับกองเชียร์ของพวกเราก็เยอะมากเลยก็มาช่วยกันลุ้นนะครับว่าแบบจะแตกไหมนะฮะแต่เมื่อเราเดินทางการเทปูนของเรามาได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งทางแล้วนะครับเราก็ยังไม่พบปัญหาในการแบบรั่วแบบซึมแบบแตกนะฮะคนเทไปอีกกลุ่มนึงก็ปาดไปนะครับเพื่อให้ได้ระดับของเนื้อปูนนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับพวกเราก็ต้องพึ่งพาความสว่างของ Enlist เขานะฮะสปอตไลท์ดวงเดียวของ Enlist เอาอยู่เลยนะฮะนี่เป็นสปอตไลท์แบบใช้โซลาร์เซลล์นะครับในวันนี้นะครับเราอาจจะเทปูนเทคานกันเกินเวลาหนึ่งทุ่มนะฮะผมเองก็ต้องลงคลิปประมาณหนึ่งทุ่มด้วยนะฮะผมอาจจะถ่ายการทำงานทั้งหมดไม่ได้นะครับก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรเร่งด่วนหรือแบบแตกอะไรยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปในวันพรุ่งนี้ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าการแกะแบบของเราจะเป็นยังไงนะครับเราอาจจะแกะได้เฉพาะแบบนะครับเพื่อบ่มน้ำนะแต่ส่วนในเรื่องของโครงตุ๊กตาเนี่ยเราคงยังไม่ต้องทำอะไรกับเขานะครับปล่อยให้เขาตั้งรับน้ำหนักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับว่าคานของเราจะเป็นยังไงนะครับฝากติดตามบ้านใต้ดินของพวกเราด้วยนะครับกับพวกเราครับผมทำไปเรื่อยไม่มีสาระครับ